ตำรวจรับเรื่องแล้ว แต่ไม่รู้จะดำเนินการให้จริงหรือเปล่า เขาบอกว่าก็เราเต็มใจให้เงินเขาเอง
แต่นี่มันคดีฉ้อโกงนะพี่
ไม่มีปัญหาอะไรเหรอคะทำไมไม่รอปรึกษาน้าเอกล่ะคะ เขาเก่งนะคะ รู้ทุกอย่างเลยค่ะ
พี่มานี่มา แม่กับน้าเอกทะเลาะกัน ต่อไปน้าเอกเขาคงจะไม่ได้มาหาเราแล้วนะลูกนะ พิมทำใจนะลูก
ทะเลาะกันแล้วคืนดีกันไม่ได้เหรอคะ
น้องพิมคะ เรื่องบางเรื่องอะที่ผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันบางทีมันก็เป็นเรื่องใหญ่มาก เกินกว่าจะกลับมาคืนดีกันได้ แต่น้องพิมไม่ต้องเสียใจนะคะ ต่อให้ไม่มีน้าเอก น้องพิมก็มีน้าเอื้อมาแทนไงคะ
แต่ก่อนหน้านี้แม่เคยเล่าว่าน้าเอื้อชอบแกล้งแม่ไม่ใช่เหรอคะ
อันนั้นมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะลูก จริงๆแม่กับน้าเอื้อ โดนน้าเอกแกล้งต่างหาก
แล้ว น้าเอกทำแม่กับน้าเอื้อเจ็บมากไหมคะ
ก็พอทนไหวอยู่จ้ะ อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ โอเคไหม ไม่กินแล้วเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กินก่อนเนาะ
ค่ะ
พี่ โอเคป่ะ
ทำไมพี่ต้องโง่ไปหลงรักมันด้วยวะ โง่อะโง่โง่โง่ที่สุด
พี่ พี่โง่คนเดียวที่ไหนล่ะ เราเองก็โง่ด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ
พี่น่าจะเชื่อตัวเองอะ ตอนแรกพี่คิดว่า ถ้าพี่ไม่มีพ่อ ครอบครัวไม่มีเสาหลักมันจะแย่ แต่ตอนนี้เป็นไงอะ พอพี่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าพี่จะเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวได้ มันก็เป็นแบบเนี้ย เงินหายไปตั้งหลายล้าน แต่พี่ทำลายอนาคตลูกพี่ไปเองเลย ด้วยมือพี่เองอะ
อืม พี่อยู่ตัวคนเดียวที่ไหนล่ะ พี่มีฉันอยู่ด้วยนี่ไง เอางี้นะ ถ้าเกิดว่าพี่มีปัญหาเรื่องเงินนะ พี่ยืมฉันก่อนก็ได้ ฉันอยู่ตัวคนเดียวใช้เงินไม่มากหรอก
ขอบใจมากนะขอบใจมาก แต่พี่ไม่อยากเบียดเบียนเธอเว้ย เก็บไว้เถอะ วันข้างหน้ามันยังมีอะไรต้องใช้อีกเยอะ ขอบใจนะ
อืม พี่จะทำกับข้าวใช่ปะ ฉันไม่หุงข้าวให้เลย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้